สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนุ่มลีซอมาแล้วนะคะ แม่ลำไยรอ3 ชั่วโมงยังไม่ได้เปิดตะกร้าเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ยุ้ยนะคะ กับออเดอร์เมื่อวานนี้นะคะ ที่ท่านเมตตาไว้ให้หนุ่มน้อยลีซอกับลำไย1,000 คะแนนนะคะ แม่แขก็เลย <laughs> ลีซอมาถึงก็เลยได้จัดให้น้องเลยนะคะ สาธุบุญเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ยุ้ยเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตา หนุ่มน้อยลีซอกับแม่พังลำไยนะคะ แต่วันนี้นะคะแม่ควานเปิด3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่มีแม่เข้ามาเมตตาลำไยเลยนะคะ พอดีลีซอเข้ามานะคะ ก็เลยรอให้ได้กินพร้อมกันนะคะ จากออเดอร์เมื่อวานนี้ของคุณแม่ยุ้ยนะคะ สาธุบุญเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวลำไยลีซอด้วยดีตลอดมานะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ ก็จะจัดให้เลยนะคะ สาธุบุญนะคะ ขอให้แม่ยุ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้ดังจิตดังใจปรารถนานะคะ พระครูประกรรมปกปักรักษาและคุ้มครองนะคะ บารมีช้างทองนะคะ กับพ่อพลายลีซอนะคะ จนหนุนนำธุรกิจของแม่ยุ้ยนะคะ ขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ สาธุบุญที่เมตตานะคะ หนุ่มน้อยของเรานะคะ เสียงกราบขอบพระคุณเลยนะคะ หนุ่มน้อยของเรานะคะ คุณแม่ขาสาธุบุญเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาหนุ่มน้อยลีซอกับแม่พังลำไยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ จะจัดผลไม้ให้เลยนะคะ คุณแม่ขา สาธุบุญเลยนะคะ จัดผลไม้ให้นะคะ โดยลีซอจะเน้นที่กล้วยนะคะ ลีซอจะเน้นที่กล้วยเลยนะคะ
เวลาวันละถอย ถอยไปแล้วเอา ถอยแล้วถอย ถอยถอย ลงกินก่อน
ลีซอจะเน้นที่กล้วยเลยนะคะ คุณแม่คะ กล้วยเลยนะคะ นี่นะคะ นะคะอันนี้เป็นของลีซอนะคะ เดี๋ยวเป็นของลำไยนะคะลำไยจะเน้นที่แตงนะคะ 9 10อ่ะ แถมแม่ยุ้ยนะคะ สาธุบุญเลยนะคะ แถมคุณแม่นะคะ เชือกละ2 ตะกร้านะคะลำไยมานี่เลยลูก ลำไย ลำไย
ไม่เข้า ครับก่อนด้วย ครับ โอ้ดีนี่มัดกูดีหรือ
สาธุบุญนะคะ วันนี้นะคะ ได้ความเมตตานะคะ จากคุณแม่ยุ้ยนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงเลย คุณแม่ค่ะที่เข้ามา เมตตาหนุ่มน้อยรีซอกับแม่พังลำไยนะคะลำไยยังกินหญ้าอ่อนอยู่เลยนะคะ คุณแม่คะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาหนุ่มน้อยรีซอนะคะ สาธุบุญเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้บุญหนุนนำพระครูประกรรมแห่งเจ้าช้างปกปักรักษานะคะ คุณแม่ค่ะขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลำไยลงมากินแล้วนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ยุ้ยมากมายเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ลำไยนะคะ วันนี้นะคะ ยืนทั้งวันเลยนะคะ3 ชั่วโมงนะคะ ยังไม่ได้เปิดบินเลยนะคะ มาได้เปิดบินพร้อมกับรีซอร์เลยนะคะ ในความเมตตาของแม่ยุ้ยนะคะ สาธุบุญเลยนะคะ แม่ยุ้ยเมตตาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ให้ออเดอร์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก่อน วันขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ แม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ ของไทยนะคะ กราบขอบพระคุณ <coughs> นะคะออเดอร์วันปีใหม่ให้ ลำไยกะรีซอนะคะ แม่ยุ้ยจ๋าสาธุสาธุเลยนะคะ กราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะ สาธุบุญเลยนะคะ ฝากนะคะแม่ๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยังไงก็แวะเวียนเข้ามาเมตตาช้างท้องด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้เงียบมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันปีใหม่ไทยนะคะ วันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ จงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ วันปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้แม่ๆทุกท่านจงโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ ลำไยรีซอขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็วนะคะ
ครับเนี่ย
ขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็วขอบคุณคุณแม่ยุ้ยกับคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
ครับคุณแม่เลย
ที่แวะเวียนเข้ามานะคะสาธุกับคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ
นี่ไปช่วยก่อนช่วย ช่วย
ลำไยรีซอนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ช่วยก่อนช่วย
คุณแม่แม่ค่ะ ลำไยรีซอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ทุกๆท่านจ๋ายังไงก็แวะเวียนเข้ามา เมตตาช้างท้องกับหนุ่มน้อยด้วยนะคะสาธุบุญเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ